ครับมาถึงแล้วนะครับสำหรับ ลูกค้าทุกท่านเนาะที่ ติดต่อเข้ามาสอบถามว่า MaDox มาหรือยังมาเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ ต้องแจ้งก่อนเลยนะครับว่า ตัวนี้ไม่ต้องไปโมเสียงคลิกเสียงอะไรเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตัวนี้คือทางบริษัท แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของปัญหาคลิกเสียงเนาะตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวใหญ่นะครับที่เข้ามา นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็น 50R นะครับผม ที่เข้ามาเป็นหมุนขวาทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยว มาลองฟังในส่วนของ เสียงกันนะครับผม บริษัทคือเรียบร้อยแล้วแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูนะฮะ นี่นะฮะ ดังแบบลั่นๆนะครับผม นี่ฮะ เข้ามาจะเป็นหมุนขวาทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยว นานาท่านไหนที่สนใจหมุนซ้ายหรือว่ายังไงก็ เดี๋ยวว่าติดต่อมาอีกทีนะครับผมก็จะได้คุยกับ ทางบริษัทให้เนาะนี่ฮะ เข้ามามี2สีนะฮะจะมีสีนี้ สีทอง สีทอง 50R เหมือนกันนะครับผม เข้ามาสีทองกับสี ดำทองนะฮะดำตัดทองดำตัดทองก็ตัวนี้เลย นี่นะฮะ น็อตเป็นน็อต ทางบริษัท จะเป็นตัวเดิมนะครับผมแต่งมาให้อยู่แล้ว นี่ ครับผม นะท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ